สวัสดีค่ะทุกๆคนก็กลับมาเจอกับแม่น้อง AND TWIN อย่างเช่นเคยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีหรือเปล่า ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่ลาสเวกัส
ว้าว
คลิปนี้นะคะแม่น้องจะพูดถึงว่า สี่คืนห้าวันที่ลาสเวกัสนะคะ เรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างค่ะ
ขอเริ่มเลยนะคะ ค่าใช้จ่ายของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันค่ะ ขึ้นอยู่กับสถานที่การใช้ชีวิตนะคะของพวกเรานี่ใช้แบบประหยัดธรรมดาสามัญค่ะ
แต่
ไม่ได้กินหรูอยู่แพงแต่อย่างไร ขอเริ่มต้นด้วยค่าโรงแรมจริงโรงแรมแห่งนี้มันก็มีหลายชั้นแล้วก็มีหลายราคา
ที่
แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามาวันไหนด้วย ถ้าวันธรรมดาก็จะถูกหน่อย แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ที่คาสิโนเนี่ยราคามันก็จะแพงค่ะ แต่พวกเราก็มีแพ็กเกจที่มาเป็นทีมเป็นกลุ่มไม่ใช่เพียงแต่ทีมของพี่ฟินพี่คายเท่านั้น
ไม่
แต่ยังมีพี่ๆน้องๆที่แบบแปดขวบสิบขวบสิบสองขวบร่วมทีม Flyer ด้วยกันก็มาอยู่ที่นี่กันหมดเลยได้รับราคาพิเศษ
เลย
ค่าโรงแรมของเราในช่วงที่เรามานะคะ
ค่า
คืนละหนึ่งร้อยแปดสิบดอลลาร์ไม่รวมอาหารเช้าสี่คืนก็เท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบดอลลาร์เพื่อนๆหลายคนอาจจะเห็นว่าที่คาสิโนเนี่ยมันมีความสับสนวุ่นวาย
สี่ เพื่อน
แล้วมันจะมีความปลอดภัยอย่างไรนะคะ ในการเข้าพักอยู่อาศัยปกติเลยที่หน้าลิฟต์นะคะ
ปกติ
ก็จะมีพี่ยามคอยเฝ้าระวังค่ะว่าใครทำท่าลับๆล่อๆแต่บางทีโจรเนี่ยมันก็ทำท่าทางปกติไม่ให้เรารู้ใช่ไหมคะ ถ้ามันจะไปลักของในห้อง แต่มันก็มีความยากอยู่ที่ ก่อนที่คุณจะขึ้นลิฟต์คุณก็ต้องเสียบบัตรในลิฟต์ค่ะ ว่าจะไปชั้นไหน ถ้าคุณไม่มีบัตรนะคะ ลิฟต์มันก็ไม่ขึ้นกระดึกขึ้นไปข้างบนให้คุณค่ะ แต่มันก็ยังมีช่องว่างให้โจรขึ้นไปได้นะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นเขาแอบยืนรออยู่ในลิฟต์ตลอดเวลาเลย
ถ้า
โดยที่เขาไม่มีบัตรเสียบเนี่ย พอมีคนเข้ามาคนที่เขาพักที่นี่เขาก็มีบัตรเสียบปุ๊บโจรก็จะพูดดีๆกับคุณว่าให้ช่วยกดไปชั้นห้าชั้นเจ็ดด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเข้าไปในห้องเพื่อลักของมันก็ไม่ง่ายค่ะเพราะมันก็ต้องใช้คีย์การ์ดอีกรอบหนึ่งแต่แม่น้องก็พูดขึ้นมาเฉยๆว่าจริงๆมันก็มีช่องว่างให้โจรขึ้นมาได้นะเพราะคนพลุกพล่านมากและค่าใช้
ค่ะ
Yes!
จ่ายรายการต่อไปนะคะก็คือค่าน้ำมันค่ะเทสลามาค่าใช้จ่ายก็เลยถูกขึ้นไปอีกเกือบครึ่งเลยสำหรับค่าน้ำมันกลายมาเป็นค่าชาร์จ
แต่เราขับ
Energy แทนค่ะเราชาร์จทั้งหมดสี่ครั้งนะคะหนึ่งครั้งก็ประมาณยี่สิบห้าดอลลาร์แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งเราชาร์จแค่ยี่สิบดอลลาร์ค่ะทั้งหมดค่าใช้จ่าย Energy ก็เก้าสิบห้าดอลลาร์ก็ประมาณ สามพันสามร้อยยี่สิบห้าบาทค่าชาร์จเนี่ยทุกที่เลยนะคะก็จะมีราคาแตกต่างกันไปค่ะเทสลาเนี่ยเขาก็ฉลาดมากๆเลยถ้าที่ชาร์จตรงจุดไหนอยู่ใกล้ทางด่วนค่าชาร์จของหนึ่งไมล์ก็จะแพงกว่าที่อื่นที่อยู่ไกลๆนะคะแต่ก็แพงกว่าไม่มากประมาณไมล์ละสองเซนสามเซนแล้วแต่ที่ค่ะส่วนเวลาชาร์จอยู่ที่บ้านก็เหมือนกันถ้าหน้าร้อนชาร์จตอนกลางคืนจะถูกกว่าแต่ว่าถ้าหน้าหนาวชาร์จตอนกลางวันจะถูกกว่าแต่ก็
แต่ ค่ะ ค่ะ
Wow.
ถูกกว่าไม่มากไม่น้อยเหมือนเดิมอะค่ะเซนสองเซนรวมทั้งหมดก็หนึ่งดอลลาร์สองดอลลาร์เท่านั้นค่ะเอาที่สะดวกเวลาที่คุณใกล้ตรงไหนนะคะ คุณก็ไปชาร์จตรงนั้นเลยค่ะ ต่อด้วยค่าใช้จ่ายอันต่อไปนะคะ อันนี้นี่ไม่สมควรที่จะต้องเสียค่ะ แต่ก็ต้องเสียเรื่องที่แม่น้องลืมเสื้อผ้าของพี่ฟินพี่คายค่ะ โชคดีที่เรายังมีสติสัมปชัญญะเต็มที่ เราก็เลยไปหาซื้อที่ถูกที่สุดก็คือ Costco แล้วก็วอลมาร์ทที่เราไม่ไปตาม
มา
Ross or Marshall ที่ถูกกว่าที่วอลมาร์ทนะคะ ก็เพราะว่าที่นั่นนะยิ่งมีไม่ครบเข้าไปใหญ่เลยค่ะค่าใช้จ่ายเสื้อผ้านะคะ
ค่ะ
เราก็ซื้อมาประมาณ สามร้อย ดอลค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ค่าซักรีดอีก ยี่สิบห้า ดอลก็ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท อันนี้จำใจจ่ายจริงๆค่ะ และค่าใช้จ่ายอย่างสุดท้ายที่แม่น้องจะพูดถึงก็คือค่ากิน อันนี้จะหนักสุดค่ะ เพราะกินวันละสามมื้อ และปกติเลยแม่น้องจะกินแค่สองมื้อ แต่ถ้ามาเที่ยวอย่างเงี้ยต้องกินสามมื้อ เพราะว่ากินเป็นเพื่อนลูกชาย
Wow.
มื้อธรรมดาธรรมดาที่เราจ่ายก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบ ดอลแต่มีเพียงอยู่มื้อเดียวที่แพงหน่อยก็คือ สามร้อยห้าสิบ ดอลเพราะว่าเลี้ยงเพื่อนด้วยร้านก๋วยเตี๋ยวเวียดนาม
จะเป็น
เพราะว่าที่นี่มี lobster มีที่นี่ที่เดียวนะคะ แถวบ้านแม่น้องไม่มี lobster เลยค่ะ มีแต่หมูไก่ธรรมดา เขาจะชั่งเป็นน้ำหนักของ lobster จานนี้ก็ แปดสิบ ดอลสามีเพื่อนก็สั่งเหมือนกันไง
และ
มันก็เลยแพงหน่อย สามร้อย กว่า แล้วก็ค่าเหล้าค่าเบียร์แต่ก็ยังมีความประหยัดค่ะ
แต่อีก
เพราะพี่ฟินเนี่ยเขาชอบกิน Subway มากๆ Subway ก็จ่ายมื้อละประมาณ สามสิบ ดอลเท่านั้นแต่ทว่าสองหนุ่มก็ชอบกินไอศครีมลูกอมเค้กอะไรอย่างเงี้ยขนมกระจุกกระจิกที่เราต้องจ่าย
แต่ เป็นขนม
ส่วนแม่น้องก็จะกินซุป กินติ่มซำกินอาหารเอเชียอย่างเดียว ค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปทั้งหมด
ในการกินก็ หนึ่งพันสามร้อย ดอล
คิดเป็นเงินไทยก็ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาท รวมทั้งหมดทริปนี้ที่เราพาลูกมาแข่ง สี่ คืน ห้า วันที่ลาสเวกัสก็ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเป็นเงินไทยก็
ดอล
แปดหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท แต่คงมีค่าใช้จ่ายกระจุกกระจิกที่แม่น้องลืมคิด แต่ก็คงมีอีกไม่มากเท่าไหร่
ค่ะ
Wow.
เราก็เลยมาฉุกคิดของทีมที่มาจาก阿拉สกาขึ้นเครื่องบินมาด้วย โอ้โหโหเขาจะจ่ายกันเท่าไหร่เนี่ย เรานะยังโชคดีมาไม่ค่อยไกลและนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดของทริปค่าใช้จ่ายในวันนี้ค่ะ
ไก่
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ ถ้าชอบใจฝากกดแชร์ค่ะ แล้วอย่าลืม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเร็วๆนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ